เราเป็นที่ทราบกันว่าปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันของเราเนี่ยนะครับ เพิ่มระดับความรุนแรงมากขึ้น จากผลของการสำรวจขององค์กรเองร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ทำเมื่อเร็วนี้ครั้งล่าสุด ก็ได้ยืนยันว่าสถานการณ์ปัจจุบัน มีความรุนแรง คอร์รัปชันไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยนะครับ ที่ต้องสูญเสียไปปีละหลายหมื่นหรือแสนล้านบาท ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังการพัฒนาประเทศ แต่คอร์รัปชันยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมอีกด้วยนะครับ ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยถดถอยลงไป และที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้บริการสาธารณะที่จะสู่ประชาชนเนี่ยหย่อนประสิทธิภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีผลกระทบต่อ มาตรฐานและคุณธรรมจริยธรรมของสังคม ทำให้คนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับที่เห็นว่าการทุจริตหรือการหวังได้ผลประโยชน์จากการทุจริต และยอมรับให้มีการทุจริตได้ จากคอร์รัปชันที่ได้แพร่หลายลุกลามไปทั่วทุกระดับ ทั้งในแวดวงนักการเมืองก็ดี ข้าราชการก็ดี และเอกชนเองก็ดี ตั้งแต่ระดับการ บริหารการท้องถิ่น จนถึงส่วนราชการมาจนถึงรัฐบาลกลาง อันนี้ก็ได้ฝังรากเป็นวัฒนธรรมโกงที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบ ที่ซับซ้อนมากขึ้นตามลำดับ และมีการขยายตัวทั้งขนาดและปริมาณ ดังนั้นคอร์รัปชันจึงกลายเป็นภัยคุกคามที่สำคัญ เสียง คอร์รัปชันจึงกลายเป็นภัยคุกคามสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ และทำให้ไม่สามารถมองและแก้ปัญหาอย่างแยกส่วนได้ เป็นรายๆนะครับ ต้องอาศัยการแก้กฎหรืออาศัยการแก้กฎหมายบางประการ แต่ต้องพิจารณาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในภาพรวมทั้งหมด ทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันได้ตั้งคณะทำงานศึกษารูปแบบวิธีการขจัดการทุจริตเพื่อแก้ไขโครงสร้างปัญหาทั้งระบบ ที่ผ่านมาเราได้รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนของสังคมหลายคณะและหลายบุคคลด้วยกันครับ แผนแม่บทของการปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามคอร์รัปชันให้มีประสิทธิภาพและอย่างยั่งยืนที่เราได้จะนำเสนอในวันนี้มีอยู่ 5 แนวทางด้วยกันครับ ประกอบด้วยแนวทางที่ 1 คือการปฏิรูปด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม หรือที่ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า reform the rule of law ครับที่ผ่านมาคนโกงมักใช้อิทธิพลเส้นสาย ช่วยกันโกงช่วยกันปกปิด จนกฎหมายเอาผิดได้ยาก ไม่มีกฎหมายที่จะคุ้มครองผู้เสียหาย ประชาชนจึงไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ไม่อยากเดือดร้อน กระบวนการยุติธรรมบางครั้งก็ล่าช้า ขาดความศักดิ์สิทธิ์ บทลงโทษเบา จนไม่มีความเกรงกลัว คือมีความรู้สึกว่าโกงแล้วก็ยังคุ้ม ทางองค์กรจึงเสนอว่าต้องปรับปรุงกฎหมาย และการบังคับใช้อย่างจริงจัง มีหลักเกณฑ์การกำหนดโทษในคดีคอร์รัปชันที่ชัดเจน เช่น ยึดผลประโยชน์ที่ได้รับจากการคอร์รัปชันคืนให้รัฐ มีบทลงโทษที่หนัก และอาจจะไม่มีอายุความ ให้ทางปปช.เองเร่งรัดในคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน เป็นกรณีด่วนพิเศษ มีมาตรการที่จะเอาผิดกับผู้ให้สินบนให้มากขึ้น ใช้มาตรการตรวจสอบภาษีย้อนหลัง ของทั้งนักการเมืองและข้าราชการที่ทุจริต และเร่งให้มีการแก้ไขหรือออกกฎหมายเพิ่มเติม ให้ตรงกับมาตรฐานสากล พร้อมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ สนับสนุนและปกป้องให้ผู้ให้เบาะแส ซึ่งอาจจะมีรางวัลนำจับ มีมาตรการคุ้มครอง เปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของราชการที่เป็นเงื่อนไขที่ให้เกิดการเรียกร้องรับสินบน แล้วก็ป้องกันกระบวนการแทรกแซงการแต่งตั้งข้าราชการจากฝ่ายการเมืองเป็นต้น ครับในเรื่องที่สองครับเรื่องของการปฏิรูปด้านของการสร้างความร่วมของภาคประชาชนและประชาสังคม หรือที่เราเรียกว่า Reform Social Participation อุปสรรคที่ขัดขวางการมีส่วนร่วมของประชาชนที่สำคัญ คือมีการปกปิด บิดเบือนข้อมูลที่แท้จริงให้กับประชาชน โครงการของรัฐจำนวนมากอาจจะไม่ตรงกับความต้องการของประชาชน ประชาชนควรจะมีสิทธิ์ในการออกความคิดเห็น และตรวจสอบการดำเนินงานของรัฐอย่างแท้จริง ทางองค์กรเห็นว่าเพื่อที่แก้ปัญหาดังกล่าว จะต้องมีการสร้างความแข็งแกร่งของภาคประชาชน ในการที่จะต่อต้านการคอร์รัปชัน เร่งสร้างและขยายเครือข่าย และร่วมขยายผลทั้งในกลุ่มวิชาชีพ และกลุ่มพื้นที่ ให้ใช้ประโยชน์จากการตื่นตัวของสังคมนะครับที่แสวงหาความเปลี่ยนแปลง เน้นการสื่อสารและการสร้างกลไกการมีส่วนร่วมที่หลากหลาย โดยที่รัฐจะต้องเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพให้เพียงพอและให้สมควร เรื่องที่3ครับ เป็นเรื่องของการปฏิรูปด้านการรณรงค์เรื่องคุณธรรม จริยธรรมในการต่อต้านคอร์รัปชันหรือ Reform on Social Morality ในสังคมไทยปัจจุบัน คนไทยบางส่วนเชื่อว่าการเอาเปรียบคนอื่น หรือโกงนิดโกงหน่อยไม่เป็นไร ที่สำคัญใครๆก็โกง และไม่มีทางเอาชนะได้ ทุกวันนี้ คนโกงกันโดยไม่ต้องอายใคร และไม่รู้จักอายตัวเอง ซึ่งเด็กและเยาวชนกำลังเรียนรู้พฤติกรรมที่ผิดๆจากผู้ใหญ่ หนทางที่แก้ปัญหาดังกล่าว จะต้องมีการปฏิรูปการศึกษา ให้เรื่องคุณธรรม จริยธรรม และการมีจิตสำนึกรู้ผิดรู้ชอบเป็นพื้นฐานในด้านของการสร้างคน ต้องสร้างวัฒนธรรมใหม่ เช่น กินให้น้อยลงใช้ให้น้อยลง ไม่ต้องโกงไม่ต้องเอาเปรียบคนอื่น เคารพในสิทธิของผู้อื่น แล้วก็สร้างจิตสำนึกสาธารณะให้มากขึ้น ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวฝ่ายเดียว เปลี่ยนความเข้าใจหรือความเชื่อของสังคม โดยให้แยกความสัมพันธ์ส่วนตัวออกจากหน้าที่ความรับผิดชอบ ผลประโยชน์ส่วนตัวออกจากผลประโยชน์ส่วนรวม รณรงค์สอนคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็บังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่อย่างจริงจัง และต้องมีการประสานสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องและยาวนาน เรื่องที่ 4 ครับ เป็นเรื่องของการปฏิรูปมาตรการเรื่องของความโปร่งใส Reform Transparency ก็เป็นที่ทราบกันว่าการดำเนินการโครงการต่างๆของภาครัฐ และ ในหลายระดับนะครับ ขาดความโปร่งใสและสร้างปัญหานานาประการ ทางองค์กรเห็นว่าเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปด้วยความโปร่งใสและเปิดเผยและเข้าถึงได้ ควรจะต้องมีการปรับปรุงพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารให้ทันเหตุการณ์ สะดวกต่อการเข้าถึงข้อมูล ให้ความสำคัญกับเสรีภาพของสื่อมวลชน และสิทธิในการแสดงออกของประชาชน เพิ่มอำนาจประชาชนในการตรวจสอบและเข้าถึงข้อมูล ควบคู่กับการผลักดันข้อตกลงคุณธรรม หรือที่ภาษาอังกฤษเราใช้ว่า Integrity Pact ในการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ และให้ใช้บังคับโดยเร็ว นะครับ อันนี้ก็คงควบคุมตั้งแต่ว่าเริ่มโครงการจนถึงสิ้นสุดโครงการ ข้อที่ 5 ครับ เป็นการปฏิรูปด้านการสร้างความเข้มแข็งให้หน่วยงานต่อต้านคอร์รัปชันภาครัฐ คือ Reform on Roles and Accountability ปัจจุบันการดำเนินงานทุจริต ปัจจุบันการดำเนินงานคดีทุจริต เป็นไปอย่างล่าช้า คดีโกงมีมากจนทำไม่ทัน ใช้เวลามาก ทำให้ไม่รอบคอบ และก็มีการละเลยคดีเล็กคดีน้อย การร้องเรียนของประชาชนเป็นไปได้ยาก รู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่เชื่อว่าเรื่องร้องเรียนไปแล้วจะเกิดผล นำไป สู่การขาดแรงจูงใจ หรือบางทีผู้นำขององค์กรหรือคนที่นำเรื่องนี้ไปสู่กระบวนการฟ้องร้องก็ถูกข่มขู่อีกต่างหากนะครับ ข้อเสนอของเราก็คือต้องสร้างความเข้มแข็งให้แก่หน่วยงานต่อต้านคอร์รัปชัน ทั้งในด้านงบประมาณและบุคลากร เพิ่มประสิทธิภาพและสร้างธรรมาภิบาล ในการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระ ปรับปรุงวิธีการคัดเลือกบุคคลเข้าปฏิบัติหน้าที่ในระดับต่างๆ เพิ่มอำนาจและกลไกให้สามารถดำเนินคดีคอร์รัปชันได้อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลยุติธรรมและองค์กรอิสระ ท่านผู้มีเกียรติครับ ทุกวันนี้ครับถ้าเรา เฝ้าติดตามจะเห็นว่า เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเรื่องที่สังคมไทยมีการพูดกันมาก มีการยอมรับว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไม่มียุคไหน ที่โอกาสในการที่เราจะปฏิรูปเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันจะมีความสูงเท่ากับในปัจจุบัน การตื่นตัวของประชาชน เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นความหวัง ที่จะเห็นว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงในด้านนี้ ทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันพูดเสมอมาว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่เรื่องการเมือง เป็นเรื่องของทุกคนมีส่วนร่วม ใครที่เข้ามาเป็นรัฐบาล ก็ต้องมีความรับผิดชอบ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเดียวที่เป็นความหวังว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนเนี่ยจะมีจิตร่วมกันได้ครับผมหวังอย่างยิ่งว่าในการสัมมนาวันนี้ในการเสวนาวันนี้จากข้อเสนอที่เรามี จากความคิดเห็นที่ท่านมีความหลากหลาย จะนำไปสู่ข้อเสนอที่มีความสมบูรณ์ มีความเป็นไปได้ครับและไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นข้อเสนออย่างเดียว ผมอยากจะคิดว่า ท่านอยากจะให้ข้อเสนอว่าจะทำอย่างไรที่จะให้การขับเคลื่อนนี้มีผล ผมหวังว่าการสัมมนาจะสรุปและมีความพร้อม เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยมีรัฐบาลที่ดำเนินการต่อ เราสามารถจะนำเสนอไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนมาก